สวัสดีค่ะ แต่ก่อนเราเปิดเราเจอกลับมาแล้วฝนตกค่ะมื้อนี้จะไปว่าจะไปกู้มันอีก กู้มันพาฝนพะนะ วางกับกู้แล้ว ไม่ไว้กู้ผ้าฝน ฝนตก นี่แต่แสะอยู่ฟ้าบ่เป็นอันนี้เลยค่ะว่ามีว่าสิไม่แจ้งเลยค่ะ หน่อไม้ก็จะเกิดแล้ว มันจะไปกู้มันพาฝนตัว เพราะว่าเร่ง ญาติมันเน่าไหม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเลี้ยนปล่อยๆว่าจะเขาไปบัดแพงยังนี่อยู่กับฝนมันตก ไปไปเบิ่ง งานเบิ่งการเนาะ ตกคักตกแน่พุ่นล่ะ สีฟ้าแล้ว นั่นแหละค่ะบางทีมันสิเศร้าบ่มัน โอ้มันตากฝนแล้ว มันตกลิ้นปะนี่ เนี่ยค่ะผ้าพื้นไปก็พื้นก็เปียกเบิดอีกแล้ว ตกคักตกแน่ เปียกบวบ ไงหน่อยไปแล้วนะ งั้นเราไปแล้วติ กู้ผ้าฝนแล้ว ลิ้นคักค่ะนี่ พื้นกับเปียกเบิดที่ตัดไว้ ฝนมาตกนะใครขามาตกลิ้นมันมองไม่เห็น สีฟ้า มืดไปเบิด เสียบ่บ่ขึ้นเฮียนหลังนี่เพิ่นก็บ่อยู่หรอกครับเพิ่นไปเฮ็ดงาน เฮายังล่ะ หอนยังล่ะ เอ้ จีฟางสิมันสิเซาง่ายบ่ล่ะค่ะมันจะบ่ตกไปนี่ไปติ ว่ามันบ่ ก็สิกู้ผ้าฝนตัว บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ก็เป็นหน้านอน บรรยากาศน่านอนน่านอน ไปทางก็เป็นถนนค่ะไปอั่นร้านค้า กู้มันก็สิกู้ตากฝนล่ะค่ะ เพียบักบวบ ไก่ก็หลายอยู่ค่ะพอได้กินอยู่นี่ ไก่โจร เอาโซซาเงินเขามาให้เด้อ ตอนเที่ยง ว่าสิได้โอนให้เขา ฮะ
เอาไปน้ำในก่อนขึ้น
แปดร้อยแล้วต้องเบิดแปดร้อยแล้ว
ว่าจะเอาเพิ่มอีก ว่าจะเอาเพิ่มอีกว่า
อืม
นี่เอาเอาอยู่ไหน แต่เดียวนั่นเราหายยังไงเลยโอ้ยแต่สองเงินยังมาหายเลย แต่เดี๋ยวคุณเนี่ย
เงินค่าหน่อไม้ก็สิ อืม หน่อไม้ก็ ก็สิเกิดหน่อแล้วค่ะเพราะว่าได้กินหลายหลายรุ่นแล้วเนี่ย ปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ ยานางก็มีค่ะมีพร้อมทุกอย่าง ไก่ก็ว่าสิได้ต้มพื้นกับฟ้าไว้แล้วค่ะนี่ ฝนมันตก ตกแบบนี้มันสิเซาบ่ล่ะ มันตกลิ้นเสียนสิเซาง่ายบ่
โอ้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันเป็นแบบนี้
อืม
ก็เป็น คือแค่มันนะมัน
เงากวนจันโลด
นี่
แม่หลังมื้อนี้กูมื้อเอ้ยมื้อเฮ้อล่ะ
เขามันเขาแบบนี้ แล้วมันมันเฮ็ดงานแล้วก็ดี
อืม
งานแล้วก็คือคือมันของของมันเลย อืมอืมเราจะเห็นตอนนี้เด้
อืม
แต่ว่ามันก็ดีจะเป็นมัน แค่นี้ของน้องเนี่ย เรื่องงานเขาได้ จ้ากูเจอเป็นแล้วอีกแล้ว นะแล้วมันมันฟ้องมันนะ เออเป็นไม่เป็น ไม่เป็นไร อันนี้คนที่ว่าที่ตกมาอย่างนี้ ที่จะไปกูตัวมันนะ
ตัวน้อยแล้ว อืมเข้าไปนอนไหม หมา
เดี๋ยวมันผมผม โอ้โห อืม
นั่นแหละค่ะบรรยากาศ บรรยากาศหนาวฝน เกิดว่าวันที่ยี่สิบสามเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วค่ะบ่ได้กดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยค่ะให้มันได้สองสามมื้อให้เขาเลยค่ะ ดันซอยเด้อค่ะเด้อ เงินสารมันก็จะตกเด้อฝนเนี่ยมันหายไปเลยเด้อค่ะเด้อเปิดวงนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันกดก็กดเลยเด้อค่ะดันซอยนั่นค่ะ ฝนตกก็ว่าสิออกไปกู้มันล่ะค่ะมัน เปียกฝนตกจั่งซี้หวานกับกู้แล้วค่ะ บรรยากาศ แข่งฝน เดี๋ยวก็ออกไปแล้วค่ะนี่ ไปเลยล่ะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะ